อืม สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 8 กันยายนนะฮะ 2568 เวลาตอนนี้ก็ ถ้าเมืองไทยก็น่าจะเป็น 4 ทุ่ม 3 นาทีนะครับ เดี๋ยวปรับมา 4 ทุ่มก็ 22 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวปรับตรงนี้สักนิดนึง เพราะที่นี่มัน 5 ทุ่มนะครับ ก็จะหลับอยู่แล้วล่ะ นะครับ แต่เนื่องจากว่าเราแฟนคลับเมืองไทยนะฮะ ตอนนี้เราเพิ่งเปิดรายการมาประมาณ 4 นาทีเองเนาะ มีคนเข้ามาก็ครึ่งร้อยได้นะครับ ก็อาจจะดูย้อนหลังได้อะไรได้นะครับ ก็ขอบพระคุณอย่างสูงที่ ให้ความเมตตากรุณาแล้วก็ดูกันมายาวนานรวมทั้ง ตอนนี้เรา วันนี้เรามาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะฮะ เป็นเมือง ที่ทุกคนรู้จักดีเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมครับ เนี่ยก็ตอนนี้มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ก็อยู่โรงแรมเดิมด้วยนะครับ โรงแรมที่เคยมาอยู่ตอนประชุมครั้งก่อนหน้านู้นนะครับ ก็กลับมาโรงแรมเดิมนะฮะ ในสถานที่เดิม ซึ่งตรงข้ามกับ เยื้องๆกับทางด้านอุตุนิยม เป็นศูนย์อุตุนิยมวิทยานะ เหมือนกับศูนย์ภาคของประเทศไทยแหละ แต่ว่านี้ก็อยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาเมืองเซี่ยงไฮ้ ซึ่งก็มีศูนย์ แปซิฟิกเกี่ยวกับพายุไต้ฝุ่นเนี่ยอยู่เมืองนี้แต่ว่าอยู่อีกไกลนะ เป็นเมืองที่อยู่ติดทะเลมีกังหัน นะฮะเป็นงาน research วิจัยซึ่งมีโต๊ะทำงานผมมีชื่อผมด้วย <laughs> นะครับ เขาก็ให้มาเป็นด้วยเป็นกิตติมศักดิ์นะฮะเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีโต๊ะทำงานถ้าเราอยากจะมาทำนะฮะเราก็ไม่มีเวลามาทำเพราะเราต้องทำงานให้ประเทศชาติเราเป็นหลักก่อนแต่จะเกษียณในช่วงสิ้นเดือนกันยาเนี่ยนะครับก็ไม่แน่ตอนนี้ก็พูดคุยกันเยอะเลยนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับโอกาสเท่านั้นเองแต่ว่าก็อยากเที่ยวนะเพราะตอนนี้อายุ60เนี่ยนะฮะการเข้าชมสวนสาธารณะ สวนอย่างพวกสวนเขาเรียกว่าเป็น National Park นะฮะเป็นเหมือนสวนของชาติ แม้กระทั่งทาง สุสานซุนยัตเซนที่เมืองหนานจิงนี่ก็เข้าฟรี นะครับคือ60เนี่ย เป็นอภิสิทธิ์ชนแล้วไปไหนก็ได้หมายความว่าเข้าชนแต่อย่าไปทำให้เขาเดือดร้อนนะฮะ เราก็ยังแข็งแรงเดินตัวพลิ้วบางคนอายุ 70-80 นะยังเดินเหมือนกับเขาให้ใช้เวลาให้มีประโยชน์ทำตัวเองให้มีคุณค่าเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย ไม่ใช่เกิดมาแล้วตายเลยมันมีลูกหลานให้ทุกคนมาคิดถึงในช่วงเวลา ที่มีการอยู่หยุดแบบยาวๆนะที่เห็นมีการเดินทางมีตรุษจีนหรือว่ามีวันไหว้ต่างๆนะครับดังนั้นคนจีนเขาก็จะ เป็นอะไรที่เรียกว่าอยู่กับสังคมอยู่กับครอบครัวครอบครัวก็จะมีทั้งพ่อแม่ลูกหลานเหลนอะไรก็ว่าไปนะฮะก็มีความ อบอุ่นแล้วก็อยู่ตามอัตภาพซึ่งณวันนี้คนจีนเนี่ยมีกินมีใช้ได้ก็เพราะว่า เขาไม่มีคอร์รัปชันนะฮะเพราะว่าประเทศนี้เขาจะปราบ ที่ผมไปดูสุสานซุนยัตเซนก็เป็นบุคคลที่ คอร์รัปแบบว่าปราบปรามคนที่คอร์รัปชัน ซึ่งก็ไปโค่นล้มราชวงศ์หนึ่งที่เขา มีคอร์รัปชันมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าอะไรที่ทำเกี่ยวกับราชวงศ์มักจะมีปัญหาเขาว่างั้นนะของเราคงไม่มี แต่ว่าที่นี่ก็เป็นเมืองที่น่าอยู่มากๆเซี่ยงไฮ้นี่เป็นเมืองที่ไฮเทค น่าอยู่นะถ้าใครชอบพวก Pop Mart เนี่ยโอ้สบายเลยเป็นแหล่ง Pop Mart ก็คือ สินค้ามีราคาถูกแล้วก็มีความหลากหลายด้วยนะครับ น้องๆที่มาเนี่ยเขาก็ไปช็อปไปอะไรกันนะเออผมก็ไม่รู้จัก วันก่อนก็ไปซื้อมาตวงต่อไม่เป็นต้องให้น้องอีกคนหนึ่งเนี่ยที่รู้จักกันนะต่อแป๊บเดียวได้แต่เราอะไม่มีปัญญาเพราะว่ามันชิ้นเล็กๆตาเราก็ไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้ามา ก็ไปที่ museum ของนานจิงแล้วก็ไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเขาก็น่ารักมากนะฮะก่อนจะลากันเนี่ย โค้งแล้วโค้งอีกจับมือแล้วจับมืออีกอยากให้เราไปร่วมทำวิจัยด้วยซึ่งก็คงจะมีหนังสือมา ในไม่ช้านะครับ แล้วก็ ไปดูงานนะ แล้วก็เราก็เอา souvenir ไปมอบเขาเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าส่วนใหญ่บางคนไปก็ไปแต่ตัวนะฮะ ของเราเนี่ยมีให้เพราะเราเป็นเจ้าพ่อ souvenir อยู่แล้วนะครับ ก็ของจตุจักรเล็กๆน้อยๆราคาก็ไม่แพงนะครับ สามารถ ให้แล้วก็ใจฟูนะ คนรับนี่ใจฟู คนให้ก็ใจฟู เป็นของไทยแล้วก็มีสไตล์ความเป็นไทยนะครับ หลังจากที่ชมเสร็จแล้วก็ มีสอบถามพูดคุยกันตามอัตภาพด้นสดด้วย เพราะผมไม่รู้ว่าเขาจะพาไปที่นี่นะครับ ว่าเราจะต้องพูดเป็นทางการนั่งเป็นโต๊ะกลมแบบ แบบว่าผู้บริหารระดับใหญ่ที่เขาไอ้นั่นกันน่ะ พบปะกันน่ะนะครับ มีล่ามมีอะไรด้วยนะ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรนะฮะ เขาก็น่ารักนะ เราก็ด้นสดพูดได้อยู่แล้ว เสร็จแล้วหลังจากนั้นออกมาก็ไปทานข้าวที่ร้านอาหาร ซึ่ง ปกติบ้านเราเนี่ยจะกินตามร้านตามห้องแถวหรือว่าตามตลาดอะไรเงี้ย ของเขากินใน มันจะบอกห้างก็ไม่เชิงห้าง มันเหมือนเป็นร้านอาหารซึ่งอยู่ในตึก ซึ่งเขาจะต้องใช้วิธีการจองไปกินนะครับ หมายความว่า ทางเข้าอ่ะไม่ใช่ walk in เดินเข้าไปได้ มันต้องมี แต่ว่าคนก็เยอะนะครับ เหมือนกับคนที่นั่นรู้ว่าเขาก็ไม่กินอาหารข้างถนน เขาจะกินที่อยู่ในตึก แล้วก็เป็นห้องบุคคล ซึ่งไม่รู้ราคาแพงบอกเขาก็ไม่บอก แต่เขาก็กินกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเหลือแล้วก็เอากลับบ้านอะไรเงี้ยนะฮะ เขาก็สั่งนะ ก็เราก็ฟันไม่ค่อยดีอะแก่แล้วด้วยนะครับ อาจจะแบบ ทำให้มันเคี้ยวลำบาก เพราะว่าบางทีมันมีเนื้อเยอะอะไรเงี้ยนะครับ ก็สนุกกันนะฮะ หลังจากนั้นในช่วงเวลา 16 นาฬิกาก็นั่งรถไฟความเร็วสูงโดยความเร็วประมาณ 305 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับ เร็วมากปุ๊บจาก นานจิงเนี่ยก็มาถึงเซี่ยงไฮ้ตอนนี้นะครับ พอมาถึงเขาก็ให้เก็บกระเป๋าพาไปกินข้าวอีกแล้ว นะครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็เนี่ยแหละฮะผมก็ขึ้นมาทำการสตรีมมิ่งไลฟ์สดเพราะว่าเขาบอกให้ไปเดินเล่นอะไรไหมผมไม่ได้ไม่ได้มีประชาชนรออยู่ ประมาณสัก 100-200ก็ยังโอเคนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณเกือบ100แล้วนะครับ อีกนิดหน่อยก็ ที่เห็นมีคมมีหรือคนคมมีดนะฮะคุณพีเค คุณ ชื่ออะไรวะ โมนาอะไรเนี่ยนะฮะ คุณจูศรีคุณบุญให้คุณประวัติคุณสุรพงษ์ คุณจันทนาคุณรอยคุณตอยหมอติ๋มคุณเดชาธรรมนะฮะคุณโสภิตา นะครับ ก็ มาตามนัดนะครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งเปิดรายการมาแค่ 11 นาทีนะครับ เราก็ใช้เน็ตที่โรงแรมเนี่ยดาวน์โหลดข้อมูลได้พอสมควรนะครับ แล้วก็ใช้โรมมิ่งที่ทำมาซึ่งก็หมดไปประมาณสัก 1,000 อะนะประมาณ 1,100 ก็คือเจ้าละแบ่งออกเป็น DTAC กับ AIS เผื่อว่ามันจะ late หรือว่าช้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ ก็ตอนนี้ถือว่าข้อมูลใช้ได้ใช้ได้นะครับ ก็เหลือแค่รอจำนวนคน ซึ่งตอนนี้ทะลุ 100 ไปแล้ว ทั้งๆที่ตอนนี้ที่เมืองไทยก็น่าจะดึกกันนะครับ ที่นี่ 5 ทุ่ม ที่นู่นก็น่าจะ 4 ทุ่ม แต่ว่าทุกคนก็มีน้ำใจกับผมอะ ผมก็เกรงใจเกรงใจนะครับ แต่เราก็ ไม่เคยทิ้งกันอยู่แล้ว อย่างที่บอกไว้ว่า ยังไงถ้าผมยังมีลมหายใจประงาบประงาบอยู่เนี่ยนะฮะ ผมก็จะทำการสตรีมมิ่งหรือไลฟ์สดเพื่อให้ประชาชนได้รับความรู้เพื่อจะได้เป็นการติดอาวุธทางปัญญานะครับ ให้ทุกคนรอดพ้นจากภัยพิบัติ หรือว่ามีความรู้พอเราตื่นรู้เราก็ไม่ทุกข์อะไรที่เราไม่รู้เรื่องเนี่ย เราจะรู้สึกทุกข์ทรมาน แต่พอเรารู้แล้วเราก็สามารถปฏิบัติตัวได้ถูก หรือไม่ก็มีแผนการปรับตัว หรือว่าการหลบหนีอพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยอะไรเงี้ยก็ทำกันมาซึ่งเห็นแล้วก็ชื่นใจที่ผลลัพธ์ที่เราทำออกไปมันดีเกินคาดนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ดึกเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องสลบละเนื่องจากว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ตื่นมาไปดูงานไปประชุมไป present นะฮะ present ก็อาจจะเป็นวันประเรื่องนี้นะพรุ่งนี้ประเรื่องนี้อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเมืองนี้มาหลายครั้งแล้วนะฮะแล้วก็คุ้นเคยกับคนในเมืองนี้ รวมทั้งได้รับเกียรติจากพ่อเมืองนะมีพ่อเมืองหรือว่ามีคนที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นเลขาของท่านอะไรเงี้ยก็มาคุยอยากจะให้มาวันที่เปิดเมืองอะไรเงี้ยแต่บางทีเขาก็ลืมนะครับคือเขามาเชิญแต่เราก็รอนะฮะเชิญเมื่อไหร่แต่ถ้าเขาหลุดหรือลืมเราก็ไม่ว่ากันเพราะว่าคนมันเยอะแต่เขาเข้ามาหาแล้วก็รู้สึกแบบอยากให้เราทำ simulation หรืออะไรเงี้ยนะซึ่งก็เป็นศาสตร์ที่เราทีมงานของเราถนัดนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพนะ เดี๋ยวเราเริ่มไปที่ภาพมาดาวเทียมก่อนจะได้ไม่เสียเวลาเพราะง่วงจริงๆนะตอนนี้ เริ่มจากภาพเมฆดาวเทียมก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามากดดูกันนะ วันนี้ก็สดๆร้อนๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าเน็ตมันจะเริ่มอืดแล้วเนื่องจากว่าเราอยู่ต่างประเทศหลายวันแล้วนะครับ มาตั้งแต่วันที่ 4 นะครับ แล้วก็ใช้เน็ตไป bandwidth ไปเยอะเลยเนี่ยใช้ 2 เครื่อง ตอนนี้ก็ใช้ DTAC เร็วกว่าใช้ AIS ณ เวลานี้นะครับ อันนี้ภาพล่าสุดนะครับก็คือเวลานี้นะครับภาพล่าสุดก็คือเวลา 21:40 น. อาจจะมีเสียงฟึดฟัดหน่อย เพราะว่าแพ้อากาศเนื่องจากที่เมืองเนี้ยมีฝนตกแล้วก็ humid ก็คือความชื้นสูงนะครับ ทีนี้ภาพที่เห็นก็เป็นภาพเมฆดาวเทียมปกคลุมไปด้วยกลุ่มเมฆซึ่งเป็นเมฆฝนด้วยนะครับ อยู่ในแนวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือเป็นหย่อมๆ หรือว่าภาคกลางเป็นปื้นๆ ภาคอีสานก็เป็นคือมีทั้งฝนละออง ฝนโปรย ฝนเล็กน้อย แล้วก็ฝนปานกลาง ส่วนสีเข้มๆก็จะเป็นฝนหนัก ซึ่งอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ หรือว่ารอยต่อระหว่างภาคใต้กับทางมาเลเซียอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนตอนบนก็มีแบบปะปลายในช่วงวันนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูต้นเหตุนะฮะ ก็คือแผนที่อากาศผิวพื้นซ้อนทับด้วยภาพเมฆดาวเทียม สิ่งที่เห็นก็คือหย่อมโลซึ่งเป็นตัวพายุตะปะนะครับ ก็ทะลุขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งไม่ได้มาบ้านเรา แต่มันดึงให้ลมมรสุมเนี่ยแรงแล้วก็เหนี่ยวนำให้เกิดเมฆและฝนในพื้นที่ทั้งภาคตะวันออกนะครับ ภาคกลาง ภาคใต้ รวมทั้งอีสานบนด้วย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางเขาสักนิดหนึ่ง นี่คือพายุตะปะก็จะกำลังจะขึ้นฝั่งนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ตะวันตกเฉียงเหนือเข้าสู่จีนที่ผมอยู่นะครับ แต่ผมอยู่ทางบ้านบนบนขวาตรงนี้ ก็ไม่ได้รับอิทธิพลนะมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่แรงมากนั่นเอง จากตรงนี้เสร็จก็ไปดูการพยากรณ์นะฮะ เริ่มจากแผนที่ความกดอากาศนะ จากวันนี้วันที่ 8 นะครับ จนถึงวันที่ตรงนี้นะฮะ กดให้วิ่งก่อนก็ได้นะครับ คือภาพนี้ 8 9 10 นะฮะ ก็ 2 วัน 48 ชั่วโมง สิ่งที่เห็นก็คือแนวของหย่อมโลก็คือสีน้ำตาลออกเข้มๆ ซึ่งอยู่ตรงอินเดีย บังคลาเทศ เมียนมา สามเหลี่ยมทองคำตรงเนี้ยระหว่างไทย เมียนมา ลาว แล้วก็พื้นที่ตอนบนของ หมายว่าตอนล่างของประเทศจีนกับตอนบนของเวียดนาม แล้วก็ประเทศลาวก็จะมีฝนชุก เพราะว่าตัวพายุเนี่ยเคลื่อนที่ตามแนวร่องตรงนี้นะฮะ ตามแนวร่องตรงนี้ ต่อมาจากร่องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปดูระบบลมนะครับ ลมนี่ก็จะเป็นลมที่ระดับที่เป็นใกล้ๆผิวพื้น ซึ่งมีความชื้นไปด้วยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ จะเห็นว่าลักษณะของกระแสลมเป็นเซาเวสดังนั้นความชื้นที่ถูกส่งขึ้นมาจากทะเลก็จะทำให้เกิดฝนได้ง่าย เพราะว่าตอนนี้ความชื้นได้สาดเข้ามาในแนวร่อง ซึ่งร่องความกดอากาศต่ำอยู่เหนือประเทศไทยก็คืออยู่ตรงเมียนมาอยู่ตรงลาวอะไรเงี้ยนะครับ อยู่ตรงจีนใกล้ๆกับเวียดนาม ก็จะเห็นแนวที่ลมชื้นเข้ามานะครับ ต่อมามาดูลมระดับ 850 หรือ 1,500 เป็นระดับฐานเมฆก็ใช้ได้นะครับ ก็เป็นลมเซาเวสเหมือนกัน ซึ่งเริ่มชันขึ้นก็คือพัดไปทางหมู่เกาะสุมาตราลอดอ่าวไทย แล้วนำฝนขึ้นมาทางภาคอีสานล่างได้บ้างนะครับ อาจจะไม่เยอะที่สุดแต่ก็มีเรื่อยๆนะครับ ต่อมาจากลมระดับ 850 ก็จะเป็นลมระดับ 500 คือภาพนี้ก็จะเห็นลักษณะของตัว ลมที่พัดวนโดยเฉพาะตรงกลางประเทศไทยจะมีไซโคลนิกบ่อยขึ้นก็นั้นการเกิดฝนหนักเป็นไปได้สูงที่จะเกิดในระยะต่อไปนี้ นะครับ ก็เห็นว่าแนวโน้มคือฝนถ้าตราบใดที่ลมตรงนี้พัดแบบทวนเข็มอยู่นะฝนมีแน่แต่ถ้ามันดันไปพัดตามเข็มที่ระดับเนี้ยอากาศจมตัวด้านล่างยกขึ้นมาข้างบนจมกันไปก็ปะทะกันก็ทำเกิดการกระจายอากาศก็จะไม่สร้างเมฆถึงเมื่อไม่มีเมฆก็จะไม่มีอะไรครับไม่มีฝนนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูค่า relative ว่าตรงไหนมีสีค่าบวกนะฮะค่าขวามือ ที่เป็นค่าบวกแบบนี้ นะฮะขวามือแบบนี้ก็จะเห็นว่ามีเยอะเลยตรงประเทศไทยตรงอื่นจะมีน้อยนะฮะ จะมีสีแสดสีแดงสีน้ำตาลแดงอะไรเงี้ยก็จะพาดนั่นก็คือค่าบวกที่จะทำให้อากาศยกตัวอากาศที่มีความชื้นซึ่งมาจากลมมรสุมมันพัดเข้ามาเนี่ยก็จะสร้างฝนเพราะว่าถ้ามันยกตัวมันก็จะกลั่นตัวควบแน่นก่อให้เกิดเมฆและฝนนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมา200กว่าแล้วนะครับ ต่อไปจากลักษณะของตรงนี้เสร็จเนี่ยเราดูแทร็กของพายุก็ไม่น่าจะมีผลโดยตรงแต่ว่าเราจะมีร่อง พาดไปพาดมาก็ทำให้มีฝนในช่วงบ่ายค่ำบ่ายค่ำอย่างนี้แหละเราก็จะมีน้ำเพิ่มขึ้นได้นะครับ ต่อมามาดูการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับพยากรณ์ล่วงหน้า ซึ่งเป็นค่าของ ECM ซึ่งข้อมูลเสร็จหมดแล้วด้วยนะครับเราเพิ่งรันเสร็จเมื่อสักครู่นี้ ก็จะเห็นว่าซ้ายมือเป็นลมระดับ500เฮกโตปาสคาลหรือ 5,500 เมตรซึ่งเป็นลมที่เอาไว้ดู pattern ของการสร้างเมฆจากการหมุนของลมในทิศทางทวนเข็มหรือลู่เข้าหากันด้วยความเร็วสูง แต่ถ้าพัดตามเข็มนาฬิกาอากาศจะจมตัวท้องฟ้าก็จะ clear sky หรือโปร่งนั่นเอง ส่วนขวามือนี่เป็นฝนก็จะเห็นว่าฝนที่ตกก็เริ่มมีมากขึ้นในประเทศไทยตอนกลางแล้วนะครับอันนี้คือช่วง บ่ายต่อมาช่วงค่ำฝนก็ยังตกต่อเนื่องในเกือบทุกวันนะฮะ ก็ทำให้เราได้ปริมาณน้ำ ค่อนข้างดีนะครับแต่ฝนก็จะตกใต้เขื่อนเพราะว่าถ้าร่องมันสวิงลงมาแล้วก็ยังไม่ได้ดีดขึ้นไปมากนักมันก็จะมีลักษณะฝนที่ ยังไม่เยอะเท่าที่ควรอาจจะมีบ้างแต่ว่าทุกคนก็บ่นว่าทำไมมีน้อยหรือว่ามีเป็นละอองเป็นฝอยมากกว่าก็เพราะว่าเราเปลี่ยนวิธีของการมีต้นไม้ใบหญ้ากลายเป็นป่าคอนกรีตนั่นเองความร้อนฮอตสปอตต่างๆก็ทำลายเมฆฝนอาจจะมีเมฆประดับท้องฟ้านะครับแต่ไม่มีฝนแน่ๆนะครับ ต่อมาตีหนึ่งวันที่9ฝนก็ไปอยู่อีสานบนภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยนะครับ ส่วนวันที่9นะครับกันยาในช่วง7โมงเช้าก็จะมีฝนแถวได้รับลมมรสุมคือภาคใต้ฝั่งตะวันตก ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลแล้วก็ภาคตะวันออกรวมทั้งอ่าวไทยก็จะมีฝนเรื่อยๆนะครับ ต่อมาจากเมื่อกี้ 7 โมงก็เป็นช่วงบ่ายก็จะมีฝนลึกเข้ามาแถวภาคเหนือภาคกลาง จริงๆฝนเนี่ยจะอยู่ตรงชายฝั่งของเมียนมาแล้วก็ปริ้นเข้ามาเหมือนก็มีกำลังแรงแล้วก็ปริ้นเข้ามาก็ทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นตรงตะเข็บไทยเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยภาคตะวันออกภาคอีสานพอได้นะครับต่อมาวันที่9นะฮะตอนทุ่มหนึ่งนะก็จะเห็นฝนกระจายโดยเฉพาะตะเข็บไทยเมียนมาเนี่ยจะมีเยอะเพราะว่าเป็นแนวที่ลมมรสุมปะทะกับชายฝั่งแล้วก็ปะทะกับแนวเขานะครับ ต่อมาในช่วงตีหนึ่งวันที่10ก็จะมีฝนทางอีสานบนภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับหลังจากนั้น7โมงเช้าวันที่10ก็จะมีฝนน้อยอาจจะมีตรงเมียนมามากหน่อยแล้วก็ทางด้านรับลมก็คือแถวชายฝั่งกัมพูชาหรือว่าภาคตะวันออกตราดจันทบุรีอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ช่วงบ่ายวันที่10ฝนก็เริ่มมีในอันดามันเพราะลมมรสุมก็เริ่มแรงอีกรอบหนึ่ง ก็ทำให้มีลักษณะฝนโปรยๆนะครับซึ่งเห็นเป็นสีฟ้าๆเป็นเมฆชั้นกลางนะครับ หลังจากนั้นช่วงค่ำนะทุ่มหนึ่งก็จะมีฝนเยอะขึ้นทางภาคเหนือก็มีฝนปานกลางภาคกลางฝนหนักอีสานฝนปานกลางมีหนักบางแห่งภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ก็พอใช้ได้นะครับอันนี้ก็คือตีหนึ่งวันที่11ฝนก็ยังคงอยู่ในแนวเหนือประเทศไทยก็คือทั้งเมียนมาทั้งลาวทั้ง เวียดนามซึ่งเป็นแนวของลมพัดสอบกันก็จะมีฝนตกตามตะเข็บ ซึ่งแหล่งเก็บน้ำเขื่อนต่างๆก็มักจะอยู่ตะเข็บของประเทศไทยแนวของ ใกล้ชายใกล้เขาเรียกว่าขอบเขตที่กั้นประเทศไม่ว่าจะเป็นเมียนมาลาวแล้วก็ ทางภาคใต้นะครับไม่ว่าจะเป็น กัมพูชาอะไรพวกนี้ฝนก็ยังมีอยู่ ส่วนอันนี้ก็เป็นวันที่ 11 กันยาช่วงเช้าฝนก็จะตกทางเมียนมาลาววนแล้วก็ด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกนี่ช่วง 7 โมงเช้าพอช่วงบ่ายเริ่มมี ลมชื้นๆแดดร้อนๆ ก็ปฏิกิริยาเคมีก่อให้เกิดเมฆแผ่นแล้วก็มีฝนบ้างแต่ตะเข็บไทยเมียนมาเนี่ยฝนเยอะเป็นพิเศษเป็นปานกลางมีหนักบางแห่งภาคตะวันออกด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือทุ่มหนึ่งของวันที่ 11เนี่ยฝนจะกระจายมีปริมาณเยอะเราก็จะได้น้ำเยอะ ต่อมาในช่วงตีหนึ่งของวันที่ 12 ฝนก็ตกตะเข็บไทยลาวจะเกิดประจำสังเกตไหมครับแล้วก็ภาคเหนือด้วยนอกนั้นก็จะมีฝนตามด้านรับลมไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออก หลังจากนั้นวันที่ 12 นะครับเราก็จะเห็นภาพที่ชัดมากขึ้นนะครับเพราะว่า ลักษณะของฝนก็จะไปอยู่ในอันดามันด้านรับลมนะครับแล้วก็อ่าวไทยภาคตะวันออกตะเข็บไทยลาว ส่วนตอนบ่ายๆก็จะมีเมฆนะฮะลมชื้นเข้ามาได้รับแสงแดดก็จะมีการยกตัวมีการเฉือนกันของลมก่อให้เกิดเมฆและฝน โดยเฉพาะทางภาคใต้นะครับฝั่งตะวันตกภาคใต้ทางด้านใกล้ๆกับภาคตะวันออกนะฮะแล้วก็ชายฝั่งกัมพูชาอันนี้ก็มีเมฆชั้นกลางก็มีฝนฝอยๆนะครับ ต่อมาพอตอนทุ่มหนึ่งก็จะมีฝนเยอะขึ้นเป็นฝนปานกลางปกคลุมทั่วประเทศโดยเฉพาะด้านรับลมไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันตกปลายแหลมยวนชายฝั่งกัมพูชาแล้วก็ภาคตะวันออกก็จะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนอันนี้ก็เป็นช่วงตีหนึ่งวันที่ 13 ฝนก็จะตกเยอะเลย ทางอีสานบน อีสานกลาง แล้วก็ทางภาคตะวันออกนะครับ รวมทั้งภาคกลางด้วย ส่วนในช่วง 7 โมงเช้าวันที่ 13 ก็จะมีฝนในอันดามัน อ่าวไทย ตะเข็บไทยลาวตรงนี้นะครับ ส่วนบ่ายก็จะเริ่มมีเมฆชั้นกลาง มีฝนละอองฝนโปรย นอกนั้นฝนปานกลางอยู่ในภาคใต้ แต่พอตอนทุ่มหนึ่งของวันที่ 13 นี่กระจายมีฝนเยอะเลยนะครับ อยู่ในแนวของภาคกลาง ภาคตะวันออก อีสานล่าง กัมพูชาไปแหลมญวน ส่วนอันนี้ก็ตีหนึ่งวันที่ 14 ฝนก็ยังเกิดตะเข็บไทยลาวจากลมมรสุมนะครับ แล้วก็ตะเข็บไทยเมียนมาด้านนี้ ตะเข็บไทยลาวด้านนี้ แต่พอตอน 7 โมงเช้าฝนก็จะมีน้อยลง เพราะว่าลักษณะของอากาศที่เย็นจากการคลายความร้อน อาจจะมีเมฆมีฝนเล็กน้อยนะครับ แต่ทางด้านรับลมก็คือภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนี่ยฝนดีนะครับ ส่วนพอบ่ายๆของวันที่ 14 ฝนก็มาจากลมมรสุมก็ดีนะพัดเข้ามาให้เป็นเมฆชั้นกลาง แล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนทางภาคตะวันออกภาคใต้ก็เป็นฝนปานกลาง แต่พอตอนดูฮะตอนวันที่ 14 กันยาช่วงทุ่มนี่พลึบเลยเฉพาะฝนหนักอยู่ใน ปลายแหลมยวนกัมพูชาแล้วก็ทาง อีสานใต้ที่ติดกับกัมพูชาศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ภาคตะวันออก ภาคกลางเห็นไหมอันนี้หนักเลยแล้วก็ภาคใต้ตลอดแนวซึ่งจะมีฝนปานกลางแล้วก็มีหนักบางแห่ง ส่วนตีหนึ่งของวันที่ 15 นะครับฝนก็จะตกอยู่ในตะเข็บไทยลาวตะเข็บไทยเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยภาคตะวันออกนะครับ ส่วนในนี้ก็7 โมงเช้าวันที่ 15 ฝนก็จะไปอยู่ในอ่าวไทยเยอะเพราะลมที่พัด ลู่เข้ามาก็ก่อให้เกิดการสร้างเมฆและฝนแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนอกนั้นก็จะมีเมฆ แล้วก็มีฝนเล็กน้อยเท่านั้นเองในช่วงแรก ต่อมาในช่วงบ่ายก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นเป็นลักษณะฝนเล็กน้อยถึงปานกลางของวันที่ 15 ต่อไปพอทุ่มฝนก็จะเข้มข้นมากแถวภาคกลางรอยต่อระหว่างไทยเมียนมาภาคตะวันออก นะครับอีสานล่างไปแหลมยวนนะครับภาคใต้ตอนกลาง ต่อไปตีหนึ่งวันที่ 16 ฝนก็มีอยู่ในภาคอีสานบนแล้วก็ภาคเหนือภาคกลาง แล้วก็ภาคใต้รวมทั้งบริเวณทางชายฝั่งภาคใต้ตอนออกเนื่องจากว่าลมที่พัดไม่ใช่เซาเวสอย่างเดียวระดับบนนะครับจะมีลมพัดจากตรงนี้เข้ามาลู่ด้วยจะเห็น นะครับ ต่อไป7 โมงเช้าวันที่ 16 ก็จะมีฝนแถวภาคเหนืออีสานบน ภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกแต่เป็นลักษณะเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น แต่พอตอนบ่ายก็จะมีความเข้มหรือว่าเป็นลักษณะเมฆครึ้มๆมากเป็นเมฆฝนละอองนะครับพอตอนค่ำนี่ปุ๊บพับเลยก็จะมีฝนตกตลอดแนวตั้งแต่ตะเข็บไทยเมียนมาไปถึงภาคใต้แล้วก็ไปถึงไปถึงมาเลเซียเลยส่วนด้านยังมีฝนหนักอยู่ใน กัมพูชาแล้วก็อาจจะเข้ามาในรอยต่อระหว่างไทยกัมพูชานอกนั้นก็จะเป็นฝนเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยถึงปานกลาง อันนี้ก็คือตีหนึ่งวันที่ 17 ฝนก็อยู่ตรงภาคกลางลงไปถึงภาคใต้เป็นฝนหนักนอกนั้นก็จะเป็นเซลล์ฝนปานกลางนะครับ ต่อมา 7 โมงเช้าวันที่ 17 ก็จะเป็นฝนแถวทางภาคเหนือติดกับเมียนมารวมทั้งภาคอีสานที่ลงมานะครับติดกับภาคกลางรวมทั้งภาคตะวันออกก็จะมีฝนประปรายในช่วงเช้าอาจจะมีไม่เยอะแต่พอช่วงบ่ายก็จะเหมือนมีลักษณะลมชื้นที่เป็นลมมรสุมแล้วก็ปฏิกิริยาเคมีกับแดด แล้วพอตอนค่ำก็จะมีฝนเยอะ โดยเฉพาะ พื้นที่ของภาคกลางก็ภาคตะวันออกแล้วก็ชายฝั่งกัมพูชา ภาคใต้ตลอดแนวก็จะมีฝนเริ่มเยอะขึ้นนะครับ ส่วนตีหนึ่งวันที่ 18 ก็เห็นว่ามีลักษณะของฝนน้อยในช่วงเช้ามืดนะฮะต่อมา 7 โมงเช้าของวันที่ 18 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการพยากรณ์ 10 วัน วันนี้วันที่ 8 ถึง 18 ก็ 10 วัน ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนทางภาคเหนือก็ดีภาคอีสานก็ดีแล้วก็ชายฝั่งภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนก็ยังใช้ได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับดังนั้นก็ เตรียมรับมือกับฝนแต่ว่าตกตกหยุดหยุดนะครับการตกฝนนี้ก็โอกาสท่วมก็น้อยถ้าไม่อยู่ในพื้นที่ที่มี เขาเรียกว่าเส้นปิดทางน้ำไหลอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ทีนี้ก็ดึกแล้วนะครับก็อีกอย่างแพ้อากาศด้วยเสียงอาจจะอู้อี้หน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอวยพรก่อนจากเพราะว่าต้องพักผ่อนนอนหลับ ร่างกายจะได้แข็งแรงเพราะเดินทางตลอดมาเนี่ยมีคนจามคนไอนะครับ เราก็แพ้อากาศเมื่อกี้อัดยาแก้แพ้ไป2เม็ด ก็เอาอยู่นะฮะแต่ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็มีแอร์อะไรพวกนี้ ก็อาจจะทำให้กลับมาแพ้อีกนิดหนึ่ง ก็เดี๋ยวพอนอนแล้วก็น่าจะหายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาอวยพรก่อนจากสำหรับ ทุกท่านที่ติดตามรายการซึ่งก็ซึ้งใจนะครับเพราะว่าอันนี้มันก็ดึกเลยนะแต่ก็มีคนดูระดับ200กว่าอะไรเงี้ยถือว่าใช้ได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงดลบันดาลให้แฟนคลับและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา เดี๋ยวเจอกันใหม่ในรอบต่อไปสำหรับรอบนี้ฝันดีนาทีเดียวหลังจากนั้นหลับให้สนิท ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ขอบพระคุณอย่างสูงสวัสดีครับผม